มือไหว้ใต้เต่าและเจ้าปลาคุณผู้การุนเหยียบยางมานั่งไหว้นางนี้ ลูกเคยตายไล่หุ่นแม่ลงบุญแม่ลูกเคยเย่ลงไล่หุ่นแม่ไม่เคยบุญนี้ เอาไม้ลักปักยายลงไล่ตีแม่นางนี้แม่ไม่ดินได้ยินแต่เสียงคราง เดี๋ยวนางนี่เฮ้ยครางอยู่ ไม่เห็นเวลาก็ปักไม้ผยายเลยดังเงือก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  แม่คงกาวารีและมีคุณไล่ลูกเคยได้ชำระและซาสร้าง ให้เชิญแช่ชุ่มช้ำตามบึงบางแทกอยู่ว่างนางนี้ถือว่าผู้มีคุณ วันนี้แดดไม่ออกลูกคือหมอกไม่ลอยนางคอยหมอกแดดไม่ออกหมอกไม่ลอยหยุดจ้า อย่าว่าหยุดแม่ไม่ได้ไม่ได้ อยู่คือนางคอยไม่ แต่วันนี้ กล้าว เดี๋ยวตาอย่าวะ เวรกรรมที่ยองทำมาต่อไปนี้ เราสร้างความดีถ้าก้าวได้ มันไม่ดีเสียแล้วแน่ เสียงกลางทักนกร้องไฟละพี่กองพนามาแล้วนุ สิ้นเรื่องสักก็เดินมากับมีตรง ลงทางกลางป่ามาเจอหน้ายิ่งเศร้าแกงข้าวเมนู แล้วตามีน่าจะเป็นกูทรงนะ นั่งเดียวตาทองไอ้มีข้าวไม่ตามลง ข้าวไม่ตามเลยดิ ช่วยหนังฟัง มีเยอะๆข้าวไกล มานั่งแค่ใส่ใจ เฮ้ยตายอะไรนี่ฐาน แป้นหมีคน กินตากินตาเราเล่นไม่รอเลยนี่เฮ้ย อ๋อว่ากูไม่เฮ้ย ฉันนึกว่าหมีคนพูดได้ ก็แล้วคนนี้ กับคนครับ แล้วคุณมาตัวไหนไม่ทราบ ผมมากับไอ้โต้งกับน้องชิ้นหลวงชัก ลาต่อต้นจนปลายครับ โอ้โห บุญจริงๆวาสนาของหยวงมากมาก ไปบอกทีมแล้วไอ้ข้ามานี่ก่อนตัวนะ จะเชิญชีแล้วเดี๋ยวข้ามาถามที ลูกตาคุณอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเข้ามาบอก ไปเรียงบักขี้ชี้ไปแล้ว เมื่อเปลี่ยนแล้วจะปลอดภัยแล้วก็ปานปูน กับรถพ่อแม่แล้วกับเมื่อไม่รู้มาจากไหนกับ วัดที่น้องครับโอ้ยแม่ว่าขี้หัวชุดนี้หนัง เดี๋ยวจะมาแม่จะมากันแน่นง ว่าไปเฮ้ย เลือต้นเลือตองแม่รีแม่เตเชีย นุ่มหน่อยแม่ลูกเต้าก็ผู้ใดเงยไรอยู่ปิน มาติดดินทั้งสามคน เรื่องอะไรกันละจ๊ะแม่น้องสาวบอกฉันก่อนสิ เรียกแม่น้องสาวกวางสะพาน กับเรื่องฉันเรียกเปลือยไงเหมือนจนนอนว่าแกอยากแกไม่เรียกน้องอยาก แม่น้องสาว
ค่ะ
เรื่องอะไรละจ๊ะ แม่นก็เด้อไอ้นั่นแต่บ้านนั้น กว่างนี่แง่งอยงอย แต่กูไม่หนังจังหวะกูชัดจะโตตีนติดดินจากในคุณ ไอ้ยักษ์คนนี้เลยจ๊ะ
ค่ะ
มันเป็นลูกคิดตาปลายพี่เดินทางจากเขาวังผิด มันต้องการให้พวกมนุษย์นั้นเลิกล้มเลิกถือศาสนาพุทธต้องการให้บูชาศาสนามัน ฉันก็รองกับมันไม่ยอมมันเกิดรบกันขึ้น แล้วมันฟังว่าไงน้องติดดินกับปีพานปีปูนแต่รอดน้องย่วงผิดกัน
โอ้
มันใจดำนี่ยอดทองเอ้ย ฆ่าพวกเดียวก็สิ ไอ้ยักษ์ตาแม่นี่ ไม่เป็นยังไงนะชี้หน้าวอกเว้ย มึงรู้ไหมว่ากูนี่คือใครอ้าวมึงรู้จักสักทีนี่แหละลิงโก้ปืนทองนะกูจะบอกให้อ้าว แล้วเธอต้องการให้ฉันช่วยเหลือเธอยังไง ให้ฉันฆ่าม้าไม่ตายหรือน้อง
ก็ไม่ต้องการฆ่ามันตายแล้วเป็นบาปเวร ทำแต่พอหลาบหลาบแต่พอกลัวพี่นะ แล้วพี่จะต้องการอะไรจากน้องมั่ง ถ้าคุณมีใจชนะน้องจะรางวัลสิ่งที่คุณพอใจนั่นเลยค่ะทูหลัว ชื่ออะไรบอกน้องสิ
ก็ฉันเองสินเรืองศักดิ์คนนี้ยอดทองคนหลังนั้นลูกหมีเป็นคนขาดทุนหรือเสียจริต ฮะจะไปถือเขานะเขาพูดอะไรให้ก็ทางบาปแล้วน้องเอ้ยไม่ต้องทอน <laughs> ไป ถ้าเธอไม่กูวาดไป ยกก้าล่างเหี่ยวเช่าเช่าแล้ว ใจลุกมาก ก็เธอบอกฉันตามโกงแต่จ้างหากว่าฉันมีชัยชนะ เธอจะรางวัลอะไร
ก็สุดแล้วแต่คุณต้องการอะไรล่ะ
อย่ากาจ้านนะบอกมา นั่นแกว่าพอแกนายจ้านก็กายคนเด็กกันกูมาปรำมัด เอามือลงจี้จ้า อ๋อลืมแล้ว อย่ากาจ้าจ้าจะบอกเอามือ ให้ช่วยแล้วกันแล้วตายอย่าไปเยอะ เอาเรื่องนี้ยอดทอง มานั่งทางนี้ซะก่อนมา กลับ โอ้ลุงก็จะมั่วโค้แล้วไอ้นี่ลุงลากแล้วนี่ควร นั่งตามเจ้าไม้โม่ชั่วไม่ต้องหล่นเฉย พนมน้อยรูปปามฉันเข้าใจทันทีว่าแกน่ะชื่อ ศิลป์เรืองศักดิ์ สมควรจะมาบูชาศาสนาตาพรายนับถือพวกเราซะดีกว่าแกจะปลอดภัยไม่มีทางยศไอ้ชิบหาย เดี๋ยวหน้าแตก <laughs> ให้มันรู้ดิว่าใครนี่ฮะ เฮ้ยกูจอมทรหดเนี่ยกูจะบอกให้ ไม่รู้เลยกูพจะฆ่าทุนจะกันเลย ว้า ไอ้ต้องโดนเรื่องบ้านเมืองชาเรื่องเหรอ แล้วชายกวางแฟนปานประแฟงกวางแล้วตาพีมาแทงโซ่ พูดพาโมเกกมาเรกไอ้นี่พรามจับมาเคกหัว มาพูดใจวัดต้นไม้คนกลัวเรื่องที่ชั่วใครจะตามไม่พวกเสียงแนมเป็นดิน การคนใหญ่นิดไฟรายพี่น้องแน่นไม่ลอดไม่จะรอดไปรีด้วยคุยมือไอ้สิ้น จะตัดโซ่แล้วเศร้าเศร้าให้กากิน จะซุนซื้อกระดกเหนือมึงเป็นเยี่ยทับตา เรามนุษย์เราอยู่ตื้อชี้แจสู้มาซากูนกูไม่ถึงชาติ ไม่ถึงศาสนา มาพูดนอกสิ้นทำไมเราจะนำพา ไอ้พวกมนุษย์ฟ้าแล้วชามึงยังเล็ก มาวัดดิบ เอาพวกโซ่ตัวเท่ากอยหน่อยเท่านิดมาวัดดิบยอดแซงในกระทือเครื่องเพชร จะมารองกับกูสู้เด็กๆตัวเล็กๆทรยศนี่ไอ้พวกหมดคัน หมดคันกันไล่ตัวมันก็ตายเหมือน เตรียมตัวเติดมีทองเสกองกันรมรันนันทพานมานับปี ห้อยทับปิดด้วยเต้าลูกเท่าแค้นจังดีแฟนน้อยพ่อมาแควนคอยมี อันแควนน้อยโค้งอะไร ห้อยโค้งอันเนี่ยหมาโมงมัน หมาอุดนี่หมาโมง โมงอาวุธมันแว่งเยี่ยวกัน ใครเป็นเล็กเคียงดัง เอ้ยทองเอ้ยล้วนเครื่องดีแล้วพันปีเธอโจมควัน เอาเถอะไอ้สิ้นเรืองศักดิ์ มึงนะกูรู้ดีไอ้เวน ว่ามึงเนี่ยเป็นพวกที่ก่อการร้ายทำให้ประชาชนเดือดร้อนจับตัวมัน ลุ่มลุ่มลุ่ม อย่าแม่มหน้าไม่พอแทงเฮ้ย
ระวังกันนะคะ ก็เดชาเทวะเทวาเทวดาเจ้าผม ก็ให้พี่ขึ้นเรื่องซักนาเติบเลยย่วงนำโนร่างให้เทวาเลย
จานรำกันจานรำกัน แล้วสิ้นข้าวนามีข้าวลังในวังแปลน เมื่อสิ้นข้าวนามีข้าวลังแล้ววังแปลงานบนสะพานโลดชัดโอ้ย ไอ้มีพุงกะมัดไก่ เฮ้ยครับ เพื่อได้งอกแกยกมือจากกู ไอ้ทองผงข้ามัดนันทาพานชัดออกไป ไอ้ยาเจ็บเหลือเหตุเจ็บเหลือเหตุ เมื่อสิ้นโนไทยไทยเบาแต่รถข้าวตี ถอยลังติดก็หมดแล้วโคนุดกะโลก แม่มติดคนหมดแล้ว จับจับ มันชายซอกทั้งคู่ต้องโตโคไอ้มี โอ้ย แม่มต้องเกาลักห้างเอว มันต้องโตคอยมีว่าร้อยจี ทองกับมี ทองกับมีจับได้สิ้นก้าวมัดปลายก้น นอน อวดดีนักไอเวน <laughs> เปรตแม่ม แล้วไหนทองไง เพื่อนไปกรรมการมาตัดสินแล้วมึง จำมึงทุกตัดสินแพ้คุณบอก เพื่อนยงไงนะคือว่าประชากาศจนเจ็ดเว้ย มึงฟังไอ้ยิงโก้ปืนทองมั่ง ข้ายอมอย่าฆ่ากูให้ตายเลยกูยอมแพ้ <laughs> ฆ่ามันหรือเปล่า
ก็สุดแล้วแต่คุณดีแต่ทางที่ดีน้องว่าอย่าฆ่ามาเลยค่ะฆ่าหมูฆ่า กวางอะไรเหล่านี้เราได้กินเนื้อฆ่าคนตายจะกินอะไรแล้วทูนหัว
นั่น ยังใจดีเขาทำให้ติดดินอยู่แล้วยังไม่มีใจโกรธ เราเจอกันจีเรามาเจอเมตเจอปลา เราเจอกันจีหรือว่าเจอเมตตาพอนะ แปลปลานะแปลเป็นปลาลูกนะจะนะเป็นม่านไงปันนะไม่รู้เรื่องอย่าที่แม่ม ตาหัวใจกันกว่าป้า ไอ้เพชรเนี่ย ต้องกูก็อยากคู่เดียว น้องครับข้อปากกาสิทำอะไรสักหน้ามันนี่เอาตกลง ไอ้เจ้างอกต้องกูไอ้ต่อหน้ากูจะแฟนกูสักหน้าเป็นเลน ในที่หน้าอยากซี เป็นแย่นตัวแล้ว เอาปล่อยมันไปอย่าฆ่ามันเดี๋ยวขึ้น ขอบใจมาก เดี๋ยวก็ไม่ทำไรไปตาเวอร์มึงไปตามดีไอ้มี่ชักวานให้มันไป โอ้ย ไอ้โจมอยากแล้วทุกสักนะอยากเจ็บแฟนด้วยความแค้นรีบรุดเดินมาไม่หยุดไหน ยังแต่ซึ่งจะเบาหน้าข้ามาไว้ข้าวไกลยายยงผิด มาเธอติดสู้ตา มากันสิ้นรูปล่อแล้วแต่เราข้อช่วย เห็นดูด้วยแต่ปีสิ้น เนสิ้นเนยสิ้นเน อย่างไงยวงน้องสิ้นสังขาร นาลุดโมชอนผุดโคลนขึ้นมาด้วยกาตาต้นพัด เดี๋ยวผมดัดเธอลุดเลย เอาลูกหมีเข้าไปช่วยเหลือพี่เลี้ยงของยวงไป มีออกมากาตามหาเสน่ห์ อิติเจทำพวงให้ลงเลย ไอ้เอ้ยลาวเรา อาจารย์ใจได้ยำขึ้นมาอีใช่ไหมหรอก ว่าปีตีต้นลังดีจังไกจอกาไทยลุดพรากจากจอยานีดิน ไอ้เหี้ย ไม่นึกใจโอ้ ปัจเจกับ เอากล้องจะไปไกลเป็นนี่บุญคุณจุ ก็ไม่เคยไหวเตรียมเกิดนะ ยวงปีศาจกินจอบมากอบใจสิ้นยกไม่เหลือ ทำเพื่อโยกที่จะได้ดองเรือกินน้อมลังก้นแหล่คนพลางพลาง พอเอ็นคนมาพอเจ้าหน้าเท้าข้าวเพื่อใจคอแจกลูกคอห่าง จะมาจับ แม่มหนังลืมไว้ ฟังเขาเอาเย่ กูจ้องอยู่นาน
พานขา
ครับ
เขาบอกน้องอย่างนี้นั่นคุณเข้าใจไหม
บอกว่าเพื่อ
ที่เขาบอกว่านานๆผูกเปลนั่งเวร่องเรือนั่นอะไรล่ะ
ลูกเก
เอาน้องยวงไปทำลูก
กับทำลูก
เขาทำลูกยังไงล่ะ น้องกับเขานั่นน่ะน่ากลัวอายุจะคราวกันนี้
ตายจับลูกนั่น
จะทำลูกอะไรล่ะ
มึงบอกแต่ว่าทำลูก กันนั่น อ๋อให้คนย่อยออกลิง เหยียดใจละแม่มัน
แล้วก็ทำลูกอะไรนี่คะ
อาย แกมันวะ พี่นึกว่างเรียนน้องปั่นตามร่างปล่อยหน้า เมื่อนอนเตียงนอนเคียงต่างตรงนั้นพี่น้องจึงปรารถนา น้องลุกขึ้นแต่เช้าก้าวไปหน้าใจต้นยิ่งดำช่วยจำจ้องคุณลุกน้ำตะมางกันกลางก็ไม่เม็ดส่วนน้อง
หยุดเลยบ้ายุ
จันว่าไม่รอดที่ ลุกน้ำตะมางน้องยวงกันกลางก็ให้เม็ดส่วนรูปโลขึ้นกินโลมลังคุณ พอเจ็ดนานกลับบ้านต้องคุณนานนานผู้ปลีนังมีรองเรือที่ไหนเปรตหน่วยเปรตโยวา ฟังน้องเย็นเกี่ยวจองแกงจาดเรือแจกปาดลูกดุมกาดไม่เรือ ทำปือระน้องที่จะได้รองเรือกินรอมลังก้นเลียคุณกลางกลางเห็นคนมาเจ้าหน้าเจ้าก้าวเรือใจคอน้องแจกลูกก็ห่างห่าง
แล้วไปบนันไปท่องคนนั้นไม่ใจปีกับน้องไปดำหน้านั้น
ไม่ใช่
พอกับเม
ไม่ใช่
อะไรอะ แล้วเป็นไรกันหนู
เกลียวจน อยากรู้นะ
ค่ะ ฉันบอกฉันตามกลองอยากทำรับปีสองคนนั้นจะไม่โกรธ
เกลียวจนตับเปีย
อ้าวทำเมียเลยทำลูกปั่นปื้อทำส่งให้โน่
อ๋อมาแล้วไปกูป่าไปขึ้นปักตายอย่างเดียวไป เอ้บ้ามาเอ้ มึงป้ามันไปแก่ๆอย่างเดียวเลยป้ามันดูเรื่องที่ป้าไปตั้ง ไม่เอาอย่าเอาสิ่งลามกหรือสกปรกมาพูดฉันไม่ชอบ ทำเมียม นี่ทำไมเราอย่างนี้ทำไมกำมับแล้ว มาไก่กูก็ไม่กินก้านกูไม่เจือมาเลย
ก็พี่บอกน้องตามกลองสินะคะจะให้น้องเป็นอะไรนะ
หนุ่มสาวบ่าวโสดรุ่นนี้ จะเป็นพ่อแม่กันได้เหรอจะเป็นพี่น้องกันได้แล้วยังไงอ่ะ ฮะ ก็ฉันเป็นพี่ของเธอแต่ไม่ใช่พี่บ่าวหรือพี่ชายของเธอนะ
อ๋อฉันเข้าใจละ <laughs> มองอะไร
มาไม่ใช่ไรนี่นางกว้างไอ้จ้องโลกลับเร็วคลุน ไอ้จ้องน้ำหนาวเลยเหรอ ฮ่าโอ้โห พูดไปจะกลับไม่มีไรครับไม่มีไร สำหรับผมไม่มีไรครับ
แน่เลยคะ
ครับ
ก็ฉันจะถามพี่ตามกลองเลยนะถ้าจริงก็บอกว่าจริงนะพี่นะ
ไอ้แย่
พี่ถินเรืองศักดิ์คนนี้อันเมียเคยมีหรือยังล่ะ หรือเปล่า
ไอ้แย่ก็
พี่ถินนี่เมียเคยมีหรือเปล่า
เดี๋ยวกันไม่เคยเอาจะไอ้ไม่ไหว กูไม่อยู่ควังทีเดียว ไอ้แย่นี่ถึงแรกไง จนพูดมันสั้นไง
ฉันตามว่าปีทินนั่นเนี่ยอย่างไม่ว่าปะนั้น
อย่าเรื่องว่าเมียเคยมีหรือไม่ เป็นสั้นจอบเลยเมียไม่เคยทำอย่าง
<laughs> ไม่ใจวันนั้นในบ้า <laughs> ฉันตัวนึกว่าปลือแล้วนั้น
ใช่
แต่ตัวนึกว่าปลือฉันพูดปะนั้น
ไอ้ไม่อยู่ ไม่ไหววะไป ยิ้มยิ้มอย่าแม่มยิ้ม ดูต้อยควันปลัดตังแจ็ค กูยิ้มมึงเหมือนไดกูหนังอ้าวนี่ มาอยู่อ้าวยิ้มมาอยู่เรื่องกู
พี่ถินคะ
ทำไมจะน้อง
ก็ น้องพอเข้าใจได้ล่ะ ว่าคุณต้องการให้น้องเป็นเมียใช่ไหม
ใช่แล้ว
ค่ะฉันฝากตัวด้วยค่ะที่รัก
แต่หมายความว่าเราไม่ใช่จะอยู่กินกันวันนี้ ก็ฉันต้องจากยวงฉันไปก่อนนะ จะตามหาพ่อแม่ ให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนและอยากรู้ว่าใครลอยแพฉันมาตั้งแต่แรกอายุฉันยังน้อยเข้าใจไหมยวง
แล้วไปวันนี้เหรอคะจากยวงไปเดี๋ยวนี้เหรอ
จากไปเดี๋ยวนี้
ไปนอนที่วัดสักคืนไม่ดีเหรอคะ
ไปหรือไม่ชงโย โอ้พุ่งลันนี่ได้ใช่ชั่วโมงเอง อีเคลุงในพุ่งแล้ว ถ้าน้องสิ้นไปเราไปน้องสิ้นไม่ไปเราอย่าไปไอ้นี่ ขอโทษเธออย่าให้ฉันไปเลยเพียงแต่เธอไปรายงานให้ฤาษีเธอทราบว่า ท่านอาจารย์ขาฉันมีคนรักเสียแล้วแต่ว่าฉันไม่ได้เสียเนื้อเสียตัวอะไรกันหรอกเพียงแต่พูดฝากรักกันไว้เท่านั้นแต่ว่าหมายความว่าเราต้องเป็นผัวเมียกันจริงๆจังๆนะ ถ้าเธอไปถึงอาจารย์ก็ให้อาจารย์ชาญดูว่าพ่อแม่ของศิลป์อยู่ที่ไหนชื่ออะไร แล้วใครเป็นผู้ลอยแพฉันมาเมื่อเธอทราบเรื่องนี้ ถ้าเธอรักฉันแล้วก็กราบลาอาจารย์เดินทางจากวัดตามไปนะเมื่อพบแม่พบพ่อแล้วก็พาให้มาอาศัยอยู่ที่วัด1 เดือนฉันจะไปรับ
ทำไมความมาฉันไม่ได้พบแม่ของคุณพ่อของคุณล่ะ
ก็ไม่จำเป็นหรอกฉันไม่โทษเธอหรอก
นาฬิกาข้อมือของคุณเท่าไหร่แล้วนั่นกี่ทุ่มแล้วล่ะ
แค่ทุ่มมาขับโดนมั่งมาโดนมั่งแล้ว หน้าเป็นเกลือกับพอจังแล้ว ไอ้คำว่ากี่ทุ่มมันแกตามว่ากี่โมงแล้ว ไม่ใช่ว่าอีทุ่มแล้วโดนมั่งไม่โดนมั่งไม่ใช่ จริงกันนะหนักกิโลนี่ควัน นี่แหละ แควนอากาจากาชี้10 บาทวันเตียงชาติเข้มตายอย่างบายชี้ อัน คนจนมันยอไว้ต้องเอาของดีมาจ่ายกันมาดีเมื่อมึงเชื่อกูจ้ะ
แล้ววันนี้ใจไม่คำเหล่านี้
คำพลือวันเจียงเงา
ก็เป็นไปจะแก้ไปคำที่เหล่านี้
ใช่
ไอ้นึกไม่ได้ แค่ขานี้แรง
กู แม่ไอ้จงมึงอ่ะคอเนี่ยกูว่า กูจะปลาจิตนั่นล้นมาจังยศจังคน แค่ไปคำเนี่ยเด็กแต่มันเจ็บตัวอะไรได้ มันมารู้ว่ามันจุกขมับ ไม่รู้อะไรขมับ ว่าหน้าเป็นเกลือกับพอแรงอยู่เดียวนี่ขมับมัน ไอ้คนไม่ดีแล้วเราก็ทำโยจักโม่หนึ่ง น้ำจับมันมาจำปุนอย่างนี้ ตามรอนี่ไปจนหยดบอสกำเนียนนะ ตกลงอย่างนั้นนะจ๊ะฉันจะลาเธอไปก่อน เมื่อครบ1 เดือนแล้วฉันจะกลับมาหาเธอที่วัดให้เธอคอยฉันอยู่
ต้องสัญญากับน้องที่ก่อนสิ ให้คำมั่นสัญญากันสิ
สัญญายังไงเอาเธอบอกมาเลย แล้วแต่ดอกว่านะยองผิดพี่สินนะจิตพี่นัด อ๋อ นั่นสิ แล้วจงอายสัตว์กับน้องเสีย กูว่าเนี่ย กูตกร้อนนะ กูตอนน้อยๆ พี่อย่าเมียสอง คนหญิงอย่าจองไปพันนั้นมึงก็ <laughs> เมื่อจงอายสัตว์กับยวงเสีย เอ้ยพี่สินพี่อย่ามีเมียสอง เพื่อจอง แต่ว่าอย่ามีเมียนะ มึงว่าอย่าหาเนาะ แม่มึงทุกอย่างเอกเหมือนกัน มึงแม่งเดียวกัน แล้วจะยากจนทนให้จริงพี่สินนะ พี่อย่าทิ้งน้อง นี่พี่สินอย่าทิ้งน้อง แม่นนะกูว่า เรื่องเมียสองจะเสียผล ให้เมียพี่ทนรำคาญ ให้เมียพี่ทนรำคาญ โชคจังเพื่อนมึงช่วย เห็นเพื่อนบ้านทั้งหลายที่เขาหน้าน้อยหลวงนะพี่นะ มาเคืองมาขึงห่วงเสียงเจ้า เช่นเจ้าอี เกิดเราชาตินี้นะ ถูกจังนั้น มาขึงห่วงเสียงเจ้า แซมเจ้าอี แต่มันลงกันแค่ไหน ผิดมั่งควัง ไม่ใช่กูขี้พลาดเนี่ยพี่ แล้วการน้อยหลวงนะวังนักแค่มากรำการ ในปฏิญาณตัวตน เอ้ยพี่สินรักแต่ยวงคนเดียว นั่นจ้ะ เชื่อฉันเถอะ ฉันรักแต่เธอคนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ แม่ยอดปลาทู
เห็นอะไรมั่ง
มา มาจอง ยับยับจับที่สักอย่างเอา
เข้าใจพี่สินแยกทางเดินทางแต่นะคะพี่ขา
เอาละ ฉันลาเธอไปก่อน แล้วสินแยกทาง ยวงหนูนางก็กลับมาวัด เมื่อใจเศร้านักนึกพระทอง น้องสาวเดินมองเหลียวพี่นะ ชวนพูนพานแล้วโยเท้าหน้าข้ามป่าเปลี่ยว ชั่วโมงเดียวถึงวัดขึ้นโยงัดพระครู